ยิ่งกว่าในทุน
ครับ
มีจิตวิญญาณอยู่หลังพรรคการเมืองแต่ละพรรคไหม มีจิตวิญญาณที่ดูระบบทั้งหมดไหม เออผู้กำกับใหญ่เนี่ยมีไหม พรรคเพื่อไทยก็มีจิตวิญญาณกำกับ พรรคภูมิใจไทยก็มีจิตวิญญาณกำกับ
มีผู้นำทางจิตวิญญาณ
พรรคอะไรก็ตามมันมีผู้นำทางจิตวิญญาณกำกับอยู่
ครับ
แล้วตกลง คุณจะมานั่งวิเคราะห์ว่าแลกตำแหน่งแต่ว่าคุณไม่วิเคราะห์ตรงนี้ได้ไหม
มันไม่ได้หรอกอาจารย์ เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังของแต่ละพรรคเนี่ย เขาคือคนที่จะบอกว่ายอมหรือไม่ยอม จะเอาอะไรหรือไม่เอาอะไร
ผมคิดว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกคือล่อแร่เต็มที
ครับ ครับ
แต่ต้องจับตาดูบรรดาผู้กำกับทั้งหลาย
ครับ
รวมทั้งนายทุนที่อยู่หลังพรรค
ครับ
และรวมทั้งทหารด้วย
ครับ
ก็ต้องพูดความจริงทหารเองก็มีเซทหารเองก็มี
ฮะ
มีอำนาจ
ครับ
ในทางการเมืองอยู่
ครับ
มหาดไทย ราชการเขาก็มีอำนาจอยู่ใช่ป่ะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในบรรดาผู้กำกับทั้งหลายเนี่ยจะว่ายังไง
ครับ
ประเทศไทยมันจะเดินไม่ได้แล้วนี่พูดกันตรงๆ
ฮะ